คลิปนี้ค่ะอ้อมจะพาทุกคนไปพักผ่อนหย่อนใจ ชายหาดที่เงียบที่สุดค่ะ ที่ชายหาดปากน้ำปราณบุรี ชมหาดเขากะโหลกที่สวยที่สุดด้วย และนอกจากนั้นจะพาคุณเดินเล่นชมวิวชิลๆที่วนอุทยานปราณบุรีชมป่าชายเลน ทานอาหารทะเลที่สดสะอาดและก็อร่อยราคาย่อมเยาไหว้หลวงปู่ทวดขอพรที่วัดห้วยมงคล ชมทะเลสวยๆที่ร้านกาแฟยูเรกาค่ะ ร้านกาแฟที่อากาศดีตลอดปีและจะพาทุกคนค่ะ ร่องเรือกับชาวบ้านค่ะ เพื่อที่จะชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวประมงที่นี่ และชมป่าชายเลนสวยๆค่ะ ทั้งสองฟากฝั่งกันเราจะมาล่องแม่น้ำปราณบุรีกัน และปิดทริปด้วย ขอพรพระประถมเจดีย์ซึ่งเป็นเจดีย์ที่ใหญ่และสูงที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยในทริป สามวันสองคืนปราณบุรีมีแต่ของดีค่ะ เราเริ่มต้นทริปกันด้วย การเดินทางจากท่าอากาศยานน่านนครค่ะ วันนี้เดินทางด้วยเครื่องบินค่ะ และนี่ก็เป็นการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของน้องอลินค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะรอดหรือจะร่วงยังไงค่ะ
แค่แล้วนะคะ
สรุปผ่านจ้า พรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่
สถานีหัวหินครับ
ทำไมเราต้องมาที่นี่คะ
อันนี้ถือว่าเป็นจุดเช็คอินของหัวหินเลยนะครับผมแหมเป็นไง เดี๋ยวเราพาไปดูสถานีใหม่กันหน่อยไหมพี่
ไปเราไปดูสถานีใหม่กันค่ะ
สถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่ค่ะ เปิดให้บริการแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาค่ะ สถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่ค่ะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คหัวหิน เพราะว่าเป็นสถานีสไตล์วิกตอเรียแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ หนึ่งในงานก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้ ช่วงนครปฐมชุมพรนั่นเองค่ะ ตัวอาคารโดยสารเป็นลักษณะของอาคารสามชั้นขนาดใหญ่ มีชั้นใต้ดินออกแบบให้สอดคล้องรับกับสถานีหัวหินเดิมค่ะ และอาคารสถานีรถไฟหัวหินแห่งใหม่ค่ะ เป็นสถานียกระดับที่มีทางเดินใต้ดิน สถานีแห่งแรกในประเทศไทยด้วยการออกแบบยังคงเอกลักษณ์ของสถานีแบบเดิม การส่วนร่วมในการอนุรักษ์บรรยากาศของการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยค่ะที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็คือพระพราพระมงกุฎเกล้า เป็นพระพราจตุรมุขสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จุดนี้ค่ะถือว่าเป็นสถานีรถไฟที่มีความคลาสสิกและความสวยงามที่สุดในประเทศไทยค่ะ สถาปัตยกรรมสีครีมตัดแดงแห่งนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ค่ะ
ตอนนี้เราถึงหัวหินแล้วค่ะ เราอยู่ที่ไหนนะคะ
ใครที่มีโอกาสแวะเวียนมาแถวนี้ค่ะ อ้อมแนะนำกันเลย สถานที่เที่ยวแห่งนี้ห้ามพลาด สถานีรถไฟหัวหินค่ะ แวะมาเก็บบรรยากาศสวยๆงามๆแบบนี้ รับรองว่าประทับใจอย่างแน่นอนจ้า เก็บภาพบรรยากาศประทับใจเรียบร้อยแล้วค่ะ อ้อมจะพาทุกคนไปชมทะเลที่รับรองว่าเงียบสงบเหมาะมากกับการพักผ่อนหย่อนใจ ที่นี่เลยค่ะ หาดปากน้ำปราณบุรี รับรองว่าใครที่ชอบความเงียบสงบแนะนำกันเลยค่ะ ชายหาดที่เงียบสงบนี้แหละค่ะเหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการการพักผ่อนแบบชิลๆแบบเงียบสงบแนะนำกันเลยค่ะที่หาดปากน้ำปราณนั่นเองค่ะสำหรับหาดปากน้ำปราณค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเป็นชายหาดที่ยาวต่อเนื่องมาจากชายหาดหัวหินรวมไปถึงวนอุทยานปราณบุรีด้วยค่ะและเป็นชายหาดที่สวยงามทอดจรดอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดเลยล่ะค่ะถึงแม้ว่าที่นี่จะอยู่ใกล้หัวหินแต่ก็ยังคงเป็นชายหาดที่เงียบสงบและก็ร่มรื่นอยู่มากเลยล่ะค่ะทุกคนบริเวณรอบๆนะคะก็มีที่พักให้บริการหลายแห่งกันด้วยโดยบริเวณของปากน้ำปราณค่ะที่นี่จะมีชายหาดทรายที่สวยนะคะทะเลก็สวยด้วยเช่นกันนักท่องเที่ยวก็นิยมมาเที่ยวที่นี่ค่ะโดยพรุ่งนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปร่องเรือชมแม่น้ำปราณบุรีกันด้วยค่ะพื้นที่ของบริเวณหาดปากน้ำปราณค่ะเป็นถนนเลียบหาดตลอดแนวทำให้การเดินทางมาที่นี่นั้นแสนง่ายได้เลยค่ะสามารถขับรถชมวิวเพลินๆหรือปั่นจักรยานเล่นชมพระอาทิตย์ตกก็ชิลมากเลยค่ะเป็นอีกหนึ่งชายหาดของจังหวัดประจวบเลยล่ะค่ะที่เป็นที่เที่ยวประจำในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ได้เลยนะคะการเดินทางมายังปากน้ำปราณค่ะถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพค่ะให้ขับรถมาตามถนนทางหลวงหมายเลขสี่ผ่านนครปฐมราชบุรีเพชรบุรีอำเภอหัวหินจนมาถึงอำเภอปราณบุรีค่ะจากนั้นให้ขับรถไปฝั่งทะเลหรือปักหมุดตามวนอุทยานปราณบุรีมาก็ได้ค่ะอยู่ไม่ไกลจากหาดปากน้ำปราณมากนักค่ะรับรองว่าสวยประทับใจและบรรยากาศก็ดีมากด้วยเช่นกันค่ะทุกคน ที่หาดปากน้ำปราณบุรีค่ะยังมีจุดเช็คอินสวยๆให้เราได้ไปแชะถ่ายรูปกันด้วยนั่นก็คือต้นตาลสามพี่น้องหรือตาลสามต้นค่ะซึ่งใครมาที่นี่แนะนำกันเลยจ้ามาถ่ายรูปคู่ต้นตาลสามพี่น้องค่ะได้ feeling ถ่ายรูปออกมาสวยเหมือนไปเที่ยวเมืองนอกกันเลยทีเดียวละค่ะตามมาดูรูปสวยๆกันได้เลยละจ้านอกจากนี้บริเวณรอบๆยังเป็นคล้ายๆสวนสาธารณะริมทะเลให้เราได้เดินชิลเลียบทะเลอีกด้วยค่ะช่วงเย็นๆก็จะมีคนมาปั่นจักรยานออกกำลังกายกันเยอะมากถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ออกกำลังกายในฝันมากๆเลยล่ะค่ะใครที่มาเที่ยวปราณบุรีลองแวะมาถ่ายรูปสวยๆที่ต้นตาลสามพี่น้องกันดูนะคะรับรองว่าได้รูปสวยอลังการใครที่มาช่วงค่ำเย็นๆเราไปหาของอร่อยชิมกันต่อตลอดทางสตรีทฟู้ดที่หลากหลายได้เลยล่ะค่ะและที่สำคัญราคาเบาๆมากสถานที่ต่อไปที่อ้อมจะพาทุกคนไปเที่ยวค่ะสวยไม่แพ้กันอย่างแน่นอนและอยู่ไม่ไกลด้วยนั่นก็คือชายหาดเขากะโหลกนั่นเองค่ะ หาดเขากะโหลกค่ะ เป็นอีกหนึ่งหาดของจังหวัดประจวบที่เราจะต้องแนะนำถ้าใครมาเที่ยวค่ะ หาดเขากะโหลกเป็นหาดสวยที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของปากน้ำปราณบุรีอำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เป็นบริเวณของหาดทรายสวยโทนสีน้ำตาล น้ำทะเลใสๆเม็ดทรายละเอียดและดูสะอาดค่ะ ที่สำคัญเงียบและสงบสุดๆ ด้วยชายหาดแห่งนี้จะถูกล้อมรอบไว้ด้วยเขากะโหลกค่ะ ภูเขาที่มีลักษณะเป็นเขาลูกเล็กๆยื่นออกไปในทะเลนั่นเองค่ะ อีกทั้งในบริเวณนี้ยังเป็นที่ตั้งของวนอุทยานท้าวโกษา และมีบริการที่พักต่างๆ ตลอดแนวชายหาดมากมายอีกด้วยค่ะ ซึ่งเขากะโหลกแห่งนี้นะคะ มีอีกชื่อเรียกว่าหาดนเรศวรค่ะ ส่วนสาเหตุที่ใช้ชื่อว่าเขากะโหลกนั้น ก็เพราะว่าเขาลูกนี้มีลักษณะคล้ายกับกะโหลกศีรษะมนุษย์ เมื่อมองไกลออกไปค่ะ ชาวบ้านเลยพากันเรียกว่าเขากะโหลกนั่นเอง ซึ่งที่นี่ค่ะจะอยู่ในความดูแลของวนอุทยานท้าวโกษาอีกทีค่ะ ด้านบนยอดเขาก็จะมีจุดชมวิวสวยๆอีกด้วย รวมถึงมีกิจกรรมทางน้ำก็มีให้เลือกหลากหลาย ให้เราได้เลือกสนุกกัน การเดินทางก็สะดวกสบายมากค่ะ สามารถขับรถมาทางเดียวกับปากน้ำปราณเลยค่ะ พอถึงบริเวณสามแยกก็ให้เลี้ยวขวาไปจากนั้นก็ตรงไปบริเวณถนนเลียบชายหาดค่ะ ถ้าอยากไปใกล้ๆเขากะโหลกก็สังเกตดูภูเขาที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับกะโหลกได้เลยล่ะค่ะ รับรองว่ามาที่นี่สวยสมคำล่ำลือจริงๆค่ะไปกันต่อค่ะที่ร้านป้าเอื้องป้าอิงค่ะ ร้านอาหารทะเลสดๆกันเลยค่ะ อร่อยมากราคาย่อมเยามากจ้ารับรองไปฟินเวอร์ค่ะ
ทุกคนคะวันนี้น้องออฟพาเรามาร้านเจ้าถิ่นแนะนำค่ะ
ปลาข้าวผัดปูนี่มาปัดปูเป็นก้อนเลยปัดปูเป็นก้อน
ชื่อร้านป้าเอื้องป้าอิง คนเต็มเลยค่ะ วันนี้มา
ปัดปูเป็นก้อนเลย
เมนูแรกข้าวผัด
อือหือนี่อยากจะปลาปูแกะมาเลยเนี่ย
ทุกคน อือหือ
ครบมา เดี๋ยวนะครับ ชิมด่วนชิมด่วน
ปูใหญ่มากค่ะ
เราต้องจิ้มอย่างเดียวก็ได้มันจะได้หวานหวาน
สมแล้วที่ชื่อว่าข้าวผัดปูของจริงค่ะ
ครับเลยอืม
อร่อยมาก
ดีเราใจกันล่ะ นะดีเราใจกันล่ะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าใครที่กำลังมองหาอาหารทะเลอร่อยๆ แนะนำกันเลยค่ะกับร้านป้าเอื้องป้าอิงสามร้อยยอดปราณบุรีค่ะ เพราะถือว่าเป็นร้านนะคะที่อยู่คู่ปราณบุรีสามร้อยยอดมานานแสนนาน ร้านนี้ค่ะมีแต่อาหารทะเลอร่อยๆรสชาติเด็ดดวงสุดๆไปเลยค่ะ โดยเฉพาะเมนูปูที่สดใหม่คัดไซส์ใหญ่ๆปรุงอาหารกันแบบวันต่อวัน ส่วนบรรยากาศในร้านค่ะ ก็นั่งแบบสบายๆกันเลยล่ะค่ะ เป็นร้านอาหารทะเลเล็กๆที่รสชาตินั้นระดับโรงแรมห้าดาวเลยล่ะค่ะ ร้านตั้งอยู่บริเวณปากซอยของสามร้อยยอดซอยเจ็ดค่ะ และอาหารทะเลทุกเมนูก็อร่อยมากด้วย ร้านที่นี่เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหนึ่งทุ่มตรงค่ะ แล้วก็ปิดให้บริการในวันจันทร์นะคะ ใครที่มาบริเวณนี้ก็แนะนำมากันได้เลยค่ะ รับรองว่าถูกปากถูกใจราคาย่อมเยาอย่างแน่นอนค่ะ สถานที่ต่อไปค่ะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่วนอุทยานปราณบุรีค่ะ เมื่อย้อนไปเมื่อเวลา ห้าสิบ ปีที่แล้วค่ะ ป่าชายเลนบริเวณนี้นะคะ ได้ถูกบุกรุกและทำลายกลายเป็นป่าเสื่อมโทรมค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรบริเวณหมู่บ้านปากน้ำปราณบุรีค่ะ ทรงมีความสนพระทัยเกี่ยวกับพันไม้ป่าชายเลน และทรงมีพระสวนีสนับสนุนให้มีการปลูกพันไม้ต่างๆ บริเวณป่าชายเลนปากน้ำปราณบุรี เพื่อพัฒนาเป็นป่าอเนกประสงค์ผลิตไม้ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจป้องกันลมพายุ และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์อนุบาลสัตว์น้ำนั่นเองค่ะ จากโครงการพัฒนาป่าไม้ปากน้ำปราณบุรี อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สู่วนอุทยานปราณบุรีในปัจจุบันนั่นเองค่ะวนอุทยานปราณบุรีค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำปราณอำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ปัจจุบันนะคะมีพื้นที่กว่า เจ็ดร้อย ไร่ พื้นที่ส่วนหนึ่งจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้ มีไฮไลท์ก็คือเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนค่ะ ที่ตั้งอยู่ฝั่งขวาเยื้องๆกับลานจอดรถและสำนักงานวนอุทยานนั่นเองค่ะ เส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนวนอุทยานปราณบุรี เป็นดังพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติกลางแจ้งค่ะทุกคน มีระยะทางเดินกว่า หนึ่งพัน เมตร หรือว่า หนึ่ง กิโลเมตรนั่นเองค่ะ สร้างเป็นทางเดินวนรอบทอดยาวไปในพื้นที่ป่าชายเลนอันอุดมสมบูรณ์ ที่มากไปด้วยความหลากหลายของชีวิตและพืชสัตว์มากมายกันเลยทีเดียวค่ะ ใช้เวลาเดินประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ช่วงที่เหมาะสมและก็อยากจะแนะนำสำหรับใครที่มาเที่ยวที่นี่นั่นก็คือเวลาช่วงเช้าค่ะ หกโมงเช้าจนถึง สิบโมงเช้า และช่วงเย็นค่ะ สี่โมงเย็นจนถึง หกโมงเย็นนั่นเองค่ะ แต่ก็ต้องแนะนำกันด้วยนะคะว่าระหว่างทางเดินชมธรรมชาติ ต้องไม่ทิ้งขยะและก่อมลภาวะต่างๆ และก็ต้องโปรดเดินด้วยความสงบไม่ส่งเสียงดัง เพราะนอกจากจะเป็นการรบกวนนักท่องเที่ยวคนอื่นแล้วยังอาจจะพลาดเห็นของดีวิถีสัตว์ต่างๆ ที่ออกมาหากินในผืนป่าชายเลนแห่งนี้ด้วยค่ะ ขณะที่ไฮไลท์ห้ามพลาดเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนวนอุทยานปราณบุรีก็คือทุ่งโปร่งทองค่ะ ในพื้นที่ป่าชายเลนสูงกับป่าโปร่งทอง ที่มีต้นโปร่งทองขึ้นอย่างหนาแน่นเต็มบริเวณทุ่งกว้างต้นโปร่งทองจำนวนมากค่ะที่นี่เติบโตและก็มีขนาดไล่เลี่ยกันทำให้ไม่สามารถแย่งแสงแดดทางความสูงได้ ธรรมชาติจึงได้สรรสร้างให้เรือนต้นยอดโปร่งทองที่นี่ขยายไปด้านข้าง เพื่อรับแสงหรือเรียกว่าเรือนยอดแบบร่มหุบ ซึ่งทางวนอุทยานปราณบุรีได้ทำหอชมวิวให้นักท่องเที่ยว เดินชมวิวทิวทัศน์ของทุ่งโปร่งทองในมุมสูงด้วยค่ะ เมื่อขึ้นไปแล้วมองลงมาจากหอชมวิวก็จะเห็นป่าโปร่งทองใบสีเขียวอ่อนอมเหลืองขึ้นเต็มบริเวณ มีสะพานทางเดินศึกษาธรรมชาติทอดตัวยาวหายไปในป่าโปร่ง ที่ด้านซ้ายมีภูเขาตั้งตระหง่านเป็นฉากหลัง นับเป็นองค์ประกอบความสง่างามไฮไลท์ของวนอุทยานปราณบุรี ที่มีผู้มาเยือนที่ต้องห้ามพลาดเลยค่ะใครมาที่นี่นะคะ แนะนำกันเลยมาเดินศึกษาเส้นทางธรรมชาติที่ป่าชายเลนวนอุทยานปราณบุรี รับรองว่าคุณจะประทับใจอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวค่ะ พอตกเย็นค่ะ เราก็เข้าที่พักค่ะ วันนี้เราเลือกที่จะพักพูลวิลล่าค่ะ ราคาหลักพันแต่คุ้มค่ามาก ถ้ามากันเป็นกลุ่มนะคะ แนะนำแบบนี้เลยเราสามารถที่จะทำอาหารทานเองได้ มีสระน้ำนะคะ ให้เราเล่นแบบสนุกๆแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ รับรองว่าประทับใจอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวค่ะ คุ้มค่าราคาและก็คุ้มค่าความสนุกมากๆกันเลยจ้าทุกคนขอปิดทริปวันแรกค่ะ ด้วยการพักผ่อนที่พูลวิลล่าเล่นน้ำแบบสบายๆแบบนี้กันก่อนนะคะ พรุ่งนี้ค่ะ อ้อมจะพาทุกคนไปทำบุญกันแต่เช้าที่วัดห้วยมงคล และก็ไปนั่งชิลๆริมทะเลค่ะ รวมถึงนะคะ พรุ่งนี้เราจะพาทุกคนนั่งเรือของชาวบ้านค่ะ ไปกันที่ปากน้ำปราณบุรีค่ะ เพื่อที่จะไปชมวิถีชีวิตชาวประมง แล้วก็ไปชมป่าชายเลนค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไง พรุ่งนี้อย่าลืมติดตาม วันนี้ค่ะขอลาไปด้วยบรรยากาศของการเล่นน้ำแบบชิลๆที่บ้านพักแบบพูลวิลล่ากันก่อนเลยจ้า สวัสดีเช้าวันที่สองค่ะ วันนี้พาทุกคนไปเติมพลังกันก่อนค่ะ พาไปทานโจ๊กข้างหาดชะอำค่ะ ช่วงเช้านะคะ ที่บริเวณหาดชะอำค่ะ ก็จะมีร้านโจ๊กร้านอาหารนะคะ ที่จำหน่ายชากาแฟปาท่องโก๋เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ มาทานที่นี่ตอนเช้านะคะ ก็สามารถที่จะสัมผัสวิวทะเลในช่วงเช้าได้รับรองว่าฟินสุดๆไปเลยค่ะ เติมพลังเรียบร้อยค่ะ เราจะพาทุกคนไปกันที่วัดห้วยมงคลค่ะ เราจะไปสักการะหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกันด้วยค่ะทุกคน วัดห้วยมงคลค่ะ ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านห้วยคดตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เป็นที่ประดิษฐานหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ แต่เดิมวัดแห่งนี้ชื่อว่าวัดห้วยคด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จมาแล้วจึงตั้งโครงการพระราชดำริขึ้น และได้พระราชทานนามใหม่ว่าวัดห้วยมงคลนั่นเองค่ะ ประวัติวัดห้วยมงคลค่ะ วัดนี้ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ค่ะ จากที่พักสงฆ์เล็กๆกลายเป็นสำนักสงฆ์และเป็นวัดห้วยมงคลในขณะนั้น มีหลวงพ่อปลั่งประภาโสเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดค่ะ และมีพระครูประภัสสรวรพินิจที่ดูแลวัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันค่ะ ได้ดำรินะคะที่จะสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่เพื่อสืบทอดและเผยแผ่พระพุทธศาสนา ด้านล่างของหลวงปู่ทวดจะมีช้างเอราวัณสามเศียรตั้งอยู่สองฝั่งซ้ายขวา ผู้คนต่างเดินทางมากราบไหว้ขอพรและโยนเหรียญเข้าปากช้างเอราวัณรวมถึงเดินลอดทางช้างเอราวัณตามความเชื่อค่ะ ที่วัดห้วยมงคลค่ะ เป็นวัดที่สงบเงียบร่มรื่นมากค่ะ เหมาะกับการมาทำบุญไหว้พระขอพรกันนะคะ ใครที่มาเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ แนะนำกันเลยค่ะ ให้พาครอบครัวมาขอพรหลวงปู่ทวดเพื่อความเป็นสิริมงคล และสามารถที่จะร่วมทำบุญได้หลากหลายการทำบุญที่วัดห้วยมงคลค่ะ รวมถึงการให้อาหารปลาด้วยนะคะ รับรองว่าใครมาเที่ยวที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถ้าไม่มาเที่ยวที่วัดห้วยมงคล ถือว่าพลาดความศักดิ์สิทธิ์กันเลยทีเดียวละค่ะ และพาทุกคนไปพักผ่อนชิลๆกันต่อที่ร้านกาแฟยูเรกาบีชคาเฟ่ร้านกาแฟที่ต้องบอกว่าสามารถมานั่งพักผ่อนนั่งรับลมเย็นๆ ชมวิวทะเลฟังเสียงคลื่นที่สาดเข้าหาชายหาดพร้อมกับสั่งอาหารจานเด็ดและเครื่องดื่มเย็นๆ สุด create สักแก้วค่ะและที่นี่ก็ยังมีมุมถ่ายรูปสุดชิลให้เรานั้นได้หยิบกล้องออกมาถ่ายรูปมุมชิคๆริมทะเลที่แสนจะกิ๊บเก๋ยูเรกากันเลยล่ะค่ะยูเรกาบีชคาเฟ่คาเฟ่หัวหินแห่งนี้ค่ะ ตั้งอยู่ในหัวหินซอย หนึ่งร้อยห้า ค่ะ เพื่อนๆขับรถไปทางเดียวกับที่ไปวนอุทยานปราณบุรีได้เลยค่ะ จิบกาแฟดีๆ นั่งชิลชมวิวทะเลในบรรยากาศสบายๆที่ยูเรกาบีชคาเฟ่ อีกหนึ่งกิจกรรมที่อยากจะแนะนำสำหรับใครที่มาเที่ยวที่ปากน้ำปราณค่ะ นั่นก็คือการล่องเรือชมวิถีชุมชนปากน้ำปราณค่ะ
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ปราณบุรี สวยมากเลยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์ใหม่ที่ไม่ใช่การแค่มาเที่ยวทะเลเท่านั้น เราจะพาทุกคนไปลงเรือ ตามเราไปกันเลยค่ะไป
เสน่ห์ที่น่าหลงใหลของอำเภอปราณบุรีก็คือการมีแม่น้ำปราณไหลผ่านตัวเมือง ซึ่งในอดีตค่ะเป็นเส้นทางในการคมนาคม ติดต่อค้าขายเรือสำเภาลำใหญ่จากแดนใต้ล่องเข้ามาแม่น้ำมาจอดขนสินค้ากันที่นี่เลยล่ะค่ะทุกคน กิจกรรมท่องเที่ยวที่อยากจะแนะนำว่ามาแล้วต้องไม่พลาดคือการล่องเรือชมป่าชายเลน และวิถีชีวิตชุมชนชาวปากน้ำปราณ เป็นอีกมุมมองที่แตกต่างไปจากการเดินชมทั่วไปค่ะ ตลาดสองฝากฝั่งเราจะได้เห็นความสวยงามของสายน้ำทอดยาว ที่มีป่าชายเลนขนาบข้าง และภาพวิถีชีวิตชาวเลพื้นบ้าน เรือประมงที่จอดอยู่เรียงราย เป็นภาพที่น่าดูน่าชมมากเลยล่ะค่ะ สำหรับเรือที่นำมาให้บริการนะคะ ก็เป็นเรือหางยาวของชาวบ้านค่ะ ที่มีการรวมกลุ่มการจัดขึ้นเพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ใช้เวลาในการร่องเรือไปกลับประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ค่าเรือก็ตกอยู่ที่คนละประมาณ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทค่ะ หรือว่าถ้าใครที่มาเยอะๆก็สามารถที่จะต่อรองขอเหมาลำได้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากเลยค่ะทุกคน เพราะภาพแบบนี้นะคะไม่ได้หาชมได้ง่ายๆ ใครสายถ่ายภาพแนววิถีชีวิตได้ภาพสวยๆแน่นอนค่ะ แถมคนเรือนะคะก็น่ารักมากๆค่ะ พี่ๆเขาก็จะคอยอธิบายให้เราฟังแบบเพลิดเพลินตลอดเส้นทางกันเลยทีเดียวละค่ะ ใครมาเที่ยวนะคะ แนะนำเลยรับรองว่าคุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอน กับการเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ
วันนี้เรามาเปิดประสบการณ์ใหม่ค่ะ เรามาล่องเรือกันที่น้ำปราณ วันนี้ได้เห็นปากน้ำปราณของจริงเลยค่ะ เราเข้ามาแล้วครั้งเนี้ย เราก็จะเข้ามาดูข้างในค่ะ ก็จะมีป่าโกงกาง มาดูวิถีชีวิตชาวบ้านค่ะ ที่นี่ส่วนมากนะคะจากคุยกับคุณลุงก็จะประกอบอาชีพประมงเป็นหลักค่ะ โอ้โห เรือประมงเยอะมาก แต่บรรยากาศดีสวยค่ะ ใครที่มาเที่ยวปราณบุรีแนะนำเลยค่ะ มาล่องเรือกันค่ะ โอ้โหดูนู่นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปในป่าโกงกางกันค่ะ
สำหรับจุดขึ้นเรือค่ะ ก็มีอยู่ สอง จุดด้วยกันนะคะ สามารถที่จะขึ้นเรือนะคะ ชมความงามของป่าชายเลนได้จุดเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่บริเวณเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ที่วนอุทยานปราณบุรี หรือว่าถ้ามาแล้วนะคะ ไม่มีเรือ หรือว่าน้ำในคลองแห้งนะคะ เราก็สามารถที่จะโทรหาพี่คนเรือเพื่อที่จะไปรับที่หน้าหาดได้ค่ะรับรองว่าชิลแล้วก็ฟินได้อีกบรรยากาศหนึ่งแน่นอนค่ะ รับรองว่าทุกคนจะประทับใจจ้า
ทุกคนคะ ตอนนี้เราไปล่องเรือมาแล้วค่ะ สวยมาก บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่า การออกสู่ทะเลจากปากน้ำปราณบรรยากาศจะเป็นยังไงค่ะ
เราสามารถที่จะชมวิถีชีวิตชุมชนด้วยการล่องเรือที่คุ้มค่ามากเลยค่ะทุกคน ใครมาที่นี่ก็แนะนำเลยนะคะ
อะไร
ไปค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำบุญกันค่ะ ที่องค์พระปฐมเจดีย์ค่ะ ใหญ่มาก
วันนี้จะพาทุกคนมาทำบุญกันที่วัดพระประถมเจดีย์ราชวรมหาวิหารค่ะ ซึ่งพระปฐมเจดีย์เป็นพระสถูปเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ สันนิษฐานสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ พระปฐมเจดีย์ที่เห็นอยู่ในปัจจุบันเป็นองค์ที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก โดยโปรดเกล้าให้สร้างครอบพระเจดีย์องค์เดิม ซึ่งเป็นเจดีย์เก่าแก่มีฐานแบบโอคว่ำและมียอดปรางอยู่ข้างบน สันนิษฐานว่ามีอายุอยู่ในตอนต้นพุทธศตวรรษที่สี่ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราช วรมหาวิหาร ภายในประดิษฐานองค์พระประถมเจดีย์ สันนิษฐานว่าสร้างสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งอินเดียค่ะ เป็นพระสถูปเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พระปฐมเจดีย์ที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน สร้างสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ โดยขณะทรงผนวดได้เสด็จธุดงค์มานมัสการ พระเจดีย์องค์เดิม ซึ่งมียอดปรางสูง แปดสิบสี่ เมตร และมีฐานแบบโอคว่ำ เมื่อทรงลาผนวดและทรงเสวยราชสมบัติปี สองพันสามร้อยเก้าสิบหก โปรดให้ก่อสร้างพระเจดีย์ใหม่หุ้มองค์เดิมไว้ พร้อมสร้างวิหารคดและระเบียงโดยรอบ แต่งานก่อสร้างไม่ทันแล้วเสร็จก็สวรรคต การก่อสร้างพระเจดีย์ครอบองค์ใหม่แล้วเสร็จในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม รวมเวลาก่อสร้างทั้งหมด สิบเจ็ด ปีค่ะ พระเจดีย์องค์ใหม่เป็นทรงระฆังคว่ำแบบลังกา มีความสูงจากพื้นดินถึงยอดมงกุฎ หนึ่งร้อยยี่สิบจุดห้า เมตร ฐานเจดีย์วัดโดยรอบ สองร้อยสามสิบสาม เมตร ภายในประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกค่ะ ทรงบูรณะให้วัดสง่างามมากขึ้น มีการเขียนภาพพระเจดีย์องค์เดิมและภาพต่างๆไว้ที่ผนังของวิหารหลวง และรื้อมุกวิหารด้านทิศเหนือให้เป็นที่ประดิษฐานพระร่วงโรจน์ฤทธิ์ค่ะ ใครที่มีโอกาสผ่านมาทางนี้ค่ะ แนะนำกันเลยค่ะ มาสักการะขอพรวัดพระประถมเจดีย์ราชวรมหาวิหารค่ะ ทริปนี้ค่ะ พาทุกคนไปเที่ยวไปทำบุญไปที่เรียบร้อยแล้วกลับบ้านกันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวทริปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ